สวัสดีค่ะ แม่หมอเคทค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับ Pick a Card เนาะด้วยคอนเซปต์น่ารักสดใสกับน้อง Pokemon 4 ตัวกันนะคะ วันนี้นะคะ Pick a Card ของเรานะคะ จะมาในหัวข้อที่ว่าคนคุยหรือคนที่เรากำลังกุ๊กกิ๊กกำลังสานสัมพันธ์กำลังทำความรู้จักด้วยเนี่ยเขากำลังรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรกับเรา และต่อจากนี้เนี่ยเราควรจะ รับมือหรือว่าแสดงออกอย่างไรกับสถานการณ์นั้นๆในตอนนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะสำหรับคนที่ยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่แบบมีแฟนแล้วหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ยแนะนำรอเป็นวิดีโอต่อไปนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มี4กองเนาะ คือน้อง Pokemon ทั้ง4ตัวนี้ ขอให้เพื่อนๆหลับตาตั้งจิตนะคะ แล้วก็ขอให้สามารถจูนติดเลือก Pokemon ตัวที่ เรียกเราแล้วก็เด่นขึ้นมา จับต้องกับความรู้สึกของเรามากที่สุดณโมเมนต์นี้นะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็คือน้องคนนี้เนาะ กองที่1นะคะ ไพ่ของคุณนะคะ คือ Two of Swords Strange The Hermit และ Social Network นะคะ สิ่งที่เขาคนนั้นกำลังคิดกับเราเนี่ย ก็คือว่า เขายังไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับเราเหมือนกันนะคะ เอ๊ะ ชอบเราไหมนะ หรือว่าคือเขาตัดสินใจไม่ได้เลยอะ เอาจริงๆ เนี่ย ไพ่ใบนี้โดยเฉพาะเด็กนี้นะ คือน้องคนนี้เขาก็ชัดเจนมากว่าแบบ จะไปกับใครอะ จะเอายังไงดีอะไรเงี้ย คือ เอาจริงๆนะ ถ้าดูจากไพ่ใบเนี้ยก็จะบอกก็ได้ว่าจริงๆอะเขาอาจจะแอบไม่ได้แอบหรอก เขาอาจจะมีอีกคนนึงที่เขาก็คุยและทำความรู้จักอยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็ ลังเลอะ เอาเป็นว่าเขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องเลือก เพราะเขาเลือกไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยก็คือว่า ให้เราเนี่ย ให้เวลาเขาให้สเปซเขาในการที่จะให้เขาเนี่ยยังมีพื้นที่ในการได้อยู่คนเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเขาอ่ะยังต้องการที่จะฮีลตัวเองให้รู้สึกเข้มแข็งขึ้น แม่หมอไม่รู้หรอกว่า เขากำลังต้องการฮีลตัวเองจากเรื่องอะไร เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นความรักครั้งก่อน หรืออาจจะเป็นแบบเรื่องงาน หรือเรื่องครอบครัว หรือ อะไรที่เขาแบบกำลังผิดหวังมาแล้วไม่สมหวัง อันเนี้ยเขาเลยยังต้องการสเปซส่วนตัวอยู่นะคะ สิ่งที่เราควรทำที่ไพ่แนะนำมาเนี่ยก็คือ keyword ของคนกลุ่มที่1เลยนะ ก็คือ Social Media Connection เราเนี่ย ติดต่อเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยอาจจะแบบให้กำลังใจเนาะหรือว่า บางทีอาจจะเป็นแบบถ้ามี สื่ออื่นๆที่เรา connect กับเขาที่ไม่สมมติว่าไม่ได้ติดต่อกันทางไลน์อย่างเดียวอาจจะมี Facebook หรือว่าIG อะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะคอยเม้นคอยให้กำลังใจแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาด้วยนะคะคราวนี้เรามาดูกันว่า ไพ่เนี่ยแนะนำให้เรา รับมือกับสถานการณ์นี้ต่อไปอย่างไรและอนาคตคุณและเขามีแนวโน้มอย่างไร นะคะไพ่ขึ้นมาค่ะ Queen of Pentacles Three of Swords และ Two of Pentacles นะคะ ก็บอกเลยว่าระยะต่อจากนี้เนี่ยความลังเลของเขาก็ยังไม่สิ้นสุดนะเขายัง Two of Pentacles คือแบบ แอบจะน่าจะชัดเจนแล้วล่ะว่าเขามีอีกคนหนึ่งที่เขาคุยอยู่นะคะคราวนี้เนี่ย เราอ่ะก็อาจจะ ด้วยความที่เราค่อนข้างจริงจังเนาะเพราะว่าเราก็Queen of Pentacles คือเราจริงจังอ่ะเรารู้สึกว่ากับคนเนี้ย เป็นอะไรที่เฮ้ยเราไปกันได้มันมีอนาคตที่เรามองว่ามันโอเคอ่ะแต่ว่าเขายังลังเลไงตั้งแต่ณปัจจุบันเขาก็ยังเลือกไม่ถูกแถมในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็มีแววที่เขา จับสองมืออีกอ่ะ มันเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้าง แอบเฮิร์ตเนาะว่าจะยังไงต่อไปดีเอาเป็นว่า แม่หมอแนะนำนะคะก็คือไพ่ไม่ได้บอกว่าให้เราเลิก นะอาจจะมีช่วงที่แบบช้ำใจเล็กน้อยเพราะว่าเขาสองมือแม่หมออยากให้ตัว คุณลูกดวงที่เลือกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือตัดสินใจเอาเองว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะ ยังอยู่กับเขาไหมยังอยากศึกษาต่อเขาไหมยังอยากที่จะแสดงทำความรู้จักกันไหมว่าทำไมเขาถึงควรเลือกเราให้เวลาช่วยตัดสินใจให้ทุกอย่างช่วยพิสูจน์ไหมหรือ ถ้าเธอยังลังเลยังสองทิศยังสองจิตสองใจจับมาสองมือแบบเนี้ย ฉันอาจจะต้องเดินหน้าต่อก็ได้ตรงนี้มันไม่ได้เป็นชัดเจนเอาจริงๆก็คือจากไพ่อะ อาจจะยังต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ต่อไปสักระยะหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับชาว กองที่2 สำหรับชาวกองที่2นะคะ ไพ่ของคุณนะคะคือ Six of Swords Thank you The Fool และ Yes เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่หมอบอกเลยว่าสบายใจได้ เขาแค่ยัง ขอปลีกตัวไปทำอะไรที่เขาต้องการจำเป็นต้องทำและอยากทำนะคะ ขอให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างปล่อยเขาให้เป็นอิสระไปก่อน แล้วเขาจะรู้สึกขอบคุณที่คุณนะให้โอกาสให้เวลาเขาได้ไปเรียนรู้ไปศึกษาไปเปิดใจทำสิ่งที่เขากำลังมี passion อยากที่จะทำอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะทุ่มเท เพราะอะไร เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะคะ ขอปรับนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะรู้สึกขอบคุณ thank you เรา ที่เราอะเข้าใจแล้วก็แบบให้ใส่ใจใน priority ของเขา สิ่งที่เขากำลังต้องการ สิ่งที่เขากำลังรู้สึก สิ่งที่เขากำลังอยากทำ แล้วเขาจะรู้สึกว่า คนเนี้ยคือใช่สำหรับเขาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แก๊งกองที่2เนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะ ว่า สิ่งที่เรากำลัง แบบบางทีเราเหงาไงกับว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่โฟกัสกับเราทำไมช่วงนี้เขาไม่สนใจเราเหมือนแบบบอกว่าคิดถึงบอกว่าอยากเจอแต่ไม่มีเวลาให้เราเลยอ่ะเขารู้สึกอย่างนี้กับเราจริงๆเหรอเขาอ้างว่ามีนู่นมีนี่อยากทำเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอถ้าจากไพ่แม่หมอก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็กำลังจะอยากไปศึกษาเรียนรู้โฟกัสกับสิ่งนั้นจริงๆให้โอกาสเขาแล้วเขาจะขอบคุณเรานะคะอนาคตของคุณกับเขาค่ะ โอ้ ชัดเจนเลย ไพ่ชัดเจนมากเลย คือ สิ่งที่คุณให้โอกาสเขาไปทำเนี่ย มันจะเป็นผลงานนะ ที่จะทำให้ตัวเขาอะ happy นะ ถึงขั้นที่จะสามารถนำสิ่งนี้มาใช้ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปอะเนี่ยไพ่มันต่อเนื่องเชื่อมโยงกันหมดเลย in the end เขาจะ thank you เขาจะขอบคุณคุณเนาะที่ตอนนั้นน่ะเข้าใจ support และให้โอกาสให้เวลาให้ space กับเขานะคะ แล้วท้ายที่สุด Six of Cups ขึ้นมาค่ะ เขาก็จะกลับมาให้เวลากับคุณนะ เพราะฉะนั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับกองที่2เนาะตอนนี้ก็ สิ่งที่ทำได้เนี่ยคือ support เขาห่างๆ ให้เวลาเขานะในช่วงนี้ถ้าเขากำลังคุย ในฐานะคนคุยกันก็ตามนะ คือเขาเนี่ยบอกเลยว่าคุณคนนี้ของคุณน่ะเขาต้องการคนที่ Support แบบ อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆอะแต่ว่าปล่อยให้เขาได้เป็นตัวตนของเขาได้ทำอะไรที่เขาเนี่ยอยากทำจริงๆ แล้ววันหนึ่งพอมันสำเร็จเห็นผล เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาจะเห็นค่าของเราที่คอยอยู่ข้างเขาคอย support เขา แล้วเขาก็จะ แม่บอกว่าเขาน่าจะเลือกคบกับเราอะจากไพ่ทุกอย่างที่ ตรงกันมาแล้วมีเป็นไพ่ yes ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะตรงนี้ใจเย็นๆก่อนช่วงนี้นะ แล้วก็ ให้เขาทำอะไรที่เขาอยากทำแล้วเชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาดีทั้งกับคุณและเขานะคะ ต่อไปสำหรับชาวกองที่3น้องพี นะคะ น่ารักไหม กองที่3นะคะ ไพ่ของคุณคือ The Tower Four of Pentacles Wheel of Fortune และ Growth and Transformation นะคะ ไพ่เนาะ <laughs> แม่หมอบอกเลยว่า ต้องทำใจนะ กับกองที่3 คือ คนนี้อาจจะยังไม่ใช่นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เขาเนี่ยยังหวงความรู้สึกหวงสเปซของตัวเองหวงพื้นที่ของตัวเขาเองจาก Four of Pentacles เนาะ สี่เหรียญ เขายังไม่พร้อมที่ อยากจะให้ใครเข้าไปในความรู้สึกความเป็นตัวตนพื้นที่ส่วนตัวของเขา คือเป็นไปได้แหละ เราไม่รู้ว่าเขา แค่ยังสันโดษยังอยากอยู่คนเดียวยังรักชีวิตอิสระของเขา หรือเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ในตัวตนของเขาทำให้มันมี Tower ขึ้นมา ซึ่งมีโอกาสที่จะ แยกย้ายกันไปนะ แต่ว่าให้สบายใจได้เพราะอะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย มันคือ growth and transformation การเรียนรู้และเติบโตและส่งผ่านเรานะ เพื่อที่ว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะ วงล้อนำโชคให้เราเนี่ยได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ คนที่ดีกว่าจากการเติบโตครั้งนี้นะ แล้ว มาดูกันว่าไพ่บอกอะไร แนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนกองที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหยุดหวังสิ่งที่ The Moon ขึ้นมาตรง The Tower เลย อันนี้น่ากลัวมาก เพราะว่า มันเป็นความหวังที่เรามองเนี่ย มันเหมือนเป็น ภาพลวงตาความฝันลมๆแล้งๆเนอะ มันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าทรายมันขึ้นมาไม่ดีแล้วมันได้มาเลือกชุดนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าคนนี้ไม่ใช่อย่างที่เราหวังไว้นะ ทำใจแต่ช่วงนี้โฟกัสกับงานก่อนค่ะ Queen of Wands เพราะว่า ราชินีไม้เท้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ งานรุ่งมากนะ ช่วงนี้คุณไม่ lucky in love แต่คุณ lucky in game มากกว่านะคะ ตรงนี้โฟกัสกับงานไปก่อน ส่วนเรื่องความรักนะคะ The Star อยากจะให้หวังต่อไป เพราะไม่ใช่ว่าไม่มี Wheel of Fortune ก็ขึ้นมา The Star ก็ขึ้นมานะคะ สิ่งดีๆ คนดีๆของคุณรออยู่ แต่ต้องเป็นหลังจากช่วงที่คุณโฟกัสและมีความสุขกับงานได้แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คุยกับคนนี้ไปอะถ้ามันไม่ work นะ ไม่เป็นไร คิดซะว่ามันเป็นการเติบโตของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อกันนะจาก 3 ใบนี้ จาก Tower จาก Four of Pentacles และ The Moon อะเราไม่ใช่คนของกันและกันนะ แต่มันจะทำให้เราเติบโตและส่งผ่านเราไปนำพาเราไปสู่สิ่งดีๆ กับ The Star เนี่ย เพราะ The Star สมหวังแต่ต้องรอคอยนะคะ โฟกัสกับเรื่องงานไปก่อนแล้วอยู่ดีๆ มันจะนำพาสิ่งดีๆ และคนดีๆ ที่เป็นคนที่ใช่มาให้คุณนะคะสำหรับชาวกองที่ 3 เนาะ และสุดท้ายค่ะสำหรับกองที่ 4 นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 เนาะไพ่ของคุณค่ะคือ The Hanged Man Justice The Empress และ You are not being heard นะ มันคืออะไรคะ ตอนนี้เนี่ย ความรู้สึกสิ่งที่คุณกำลัง ส่งไปให้เขาอะ เขาไม่ได้รับรู้ พูดง่ายๆคือ เขาไม่ได้ เขาฟังแต่เขาไม่ได้คิดตาม ในความรู้สึกเหงา ความรู้สึกที่แบบอยากคุยเพิ่ม ความต้องการความชัดเจน ไม่ว่าความรู้สึกนั้นสิ่งที่เราสื่อสิ่งที่เราบอกเขามันคืออะไรอะเขาไม่ได้รับรู้ เขาไม่ได้เข้าใจจริงๆ เขาแค่พูดอืมอืมอืมไปอย่างนั้นแหละ แต่เขาไม่ได้เข้าใจ เขาไม่ get นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ The Hangman คือเขามีภาระมีความรับผิดชอบบางอย่างที่เขายังต้องกำลังหาทางแก้ไขอยู่เนาะ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้เนี่ย เขาไม่เข้าใจ เขายังไม่ได้ยินเราจริงๆ แต่มันช่วยไม่ได้นะ เพราะว่า เขายังอิน เขายังต้องแก้ปัญหานั้นๆของเขาอยู่นะตอนนี้ เราทำได้แค่เป็น The Empress ก็คือเป็นคน support ให้แสดงความเป็นพลังแม่ที่แท้ true อ่ะ ก็คือ support เขาให้มากที่สุดเนาะ support เขาให้มากที่สุดนะตอนนี้นะคะ แล้ว in the end ในเวลาต่อจากนี้ justice นะ สิ่งที่เราพยายามมันจะเป็นผล นะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึงแหละ เพราะว่า ต่อให้ตอนนี้พูดไปใส่ใจไปอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นไง เขาไม่ได้รับรู้กับเราตรงนี้นะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย โอ้โห ไพ่ โอเคเลย คือจริงๆเนี่ยตรงเนี้ย Ten of Wands ขึ้นมาจะไม่ดีเท่าไหร่ ตรงที่ว่าเนี่ยเราเป็น the แบกคนเดียวเลย เพราะว่าเขาเหมือนเอออทำเป็นเหมือนฟัง แต่เขาไม่ได้ฟัง จริงๆแล้วอะ คนที่ยังรับความเครียดความแบบทำไมไม่เห็นเธอสนใจฉันเลย เธอรู้จักเธอเข้าใจฉัน เธอ รู้สิ่งที่ฉันพูดจริงๆไหมเนี่ยอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือเราหนักใจฝ่ายเดียว แต่ว่าจริงๆตอนนี้ไพ่มันขึ้นมา Empress มีทั้ง3เหรียญด้วย เราต้อง support เขาไปก่อนนะ แล้วท้ายที่สุด Justice เนี่ยขึ้นมา 10 ถ้วยก็ขึ้นมา เราจะสมหวังนะ เขาจะมาสนใจ เขาจะมาเห็นว่าคุณเนี่ย support เขาอยู่ตลอด ถึงแม้ตอนนี้เขาจะยังไม่รู้แหละ แต่แม่หมอก็บอกเลยว่าตอนนี้พูดไปเขาก็ไม่รู้นะ ขอให้อดทนมาสักพักหนึ่ง แล้วการที่เราเนี่ยคอยที่จะแบบว่าสนับสนุนให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายมันจะเห็นผลนะ แล้วเขาก็จะมาใช้เวลามีเวลาอยู่กับเราเมื่อเขาเคลียร์ปัญหาภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเลือกกองส่องความรักกับแม่หมอเคทในวันนี้เนาะสำหรับนะคะคนที่กำลังมีคนคุยนะ ไม่ว่าจะเลือกกองไหนแม่หมอก็ขอให้ ประสบความสำเร็จแล้วก็ในความรักนะ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองนะคะ ใครสนใจเปิดไพ่ทำนายโชคชะตาส่วนตัวติดต่อมาได้ทาง inbox ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ Pick a Card ต่อไปนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ